ในโลกแห่งพระเครื่องมีพระอยู่เพียงไม่กี่องค์ ที่คนทั้งประเทศยอมรับว่า เหนียวจริง เหนียวจนฟันไม่เข้า ยิงไม่ออก และยังมีเรื่องเล่าที่ทำให้คนขนลุกมานักต่อนัก คืนนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จัก10พระเครื่องสายเหนียว ที่ทุกขนานนามว่า ของจริงไม่ต้องพูดเยอะ อันดับที่ 10 หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม พระที่มีทั้งความเมตตาและคงกระพันในตัวเดียว ศิษย์ของท่านพระพูดว่า เหนียวทั้งตัว เมตตาทั้งใจ เล่ากันว่าผู้บูชาหลายคนรอดจากอุบัติเหตุใหญ่ โดยไม่เป็นอะไรเลย เพราะพกพยันหรือพระหลวงพ่อกวยติดตัว อันดับที่ 9 หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านคืออาจารย์ของเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพร พระของท่านมีพุทธคุณด้านคงกระพันสุดขั้ว อาวุธไม่ระคายผิว ยุคเก่าถึงกับกล่าวว่า ใครมีหลวงปู่สุขติดตัว ไม่มีวันตายโหง อันดับที่ 8 หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติการาม เหรียญรุ่นแรกของท่านถือเป็นตำนานของความเหนียว หลายคนโดนปืนจ่อ ยิงไม่ออก ยิงแล้วลูกไม่เข้า พระของท่านเรียกว่า เหรียญเบญจภาคีสายเหนียว เป็นของที่แม้แต่เซียนพระยังยกมือไหว้ อันดับที่ 7 หลวงพ่อทบ วัดชนแดน พระของท่านแรงถึงขั้นว่า เสกทีเสียงดังปั้งเหมือนฟ้าผ่า ฐานรุ่นเก่าพกหลวงพ่อทบแทบทุกคน เขาว่ากันว่าถ้ามีท่านอยู่ข้างกาย ต่อให้ผ่านสมรภูมิจริง ก็ยังกลับบ้านได้ครบ 32 อันดับที่ 5 หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคศิษย์เอกหลวงพ่อเดิม ผู้สืบสายพลังคงกระพันชาตรีโดยตรง พระรุ่นแรกของท่านมีประสบการณ์มากมาย ยิงไม่เข้า ฟันไม่โดน แม้แต่คนถือก็มีแสงบุญคุ้มครองพระ พระของท่านเหมาะกับคนเดินทางและทำงานเสี่ยง อันดับที่ 4 หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน ชื่อของท่านไม่ได้ขลังแค่เรื่องเงินทอง แต่พระของท่านเหนียวระดับยิงใกล้ไม่เข้า มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านว่า คนพกหลวงพ่อเงินไว้ที่อก โดนยิงเต็มหน้าอก แต่ลูกกระสุนแค่กระเด้งออกเบาๆ เรียกว่าเหนียวแบบอมตะ อันดับที่ 3 หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ตำนานแห่งมีดหมออาคม แค่ถือมีดหมอของท่านไว้ในบ้าน ผีหรือคุณไสยยังไม่กล้าเข้า ศิษย์ท่านเคยทดสอบของจริง ยิงไม่เข้า ฟันไม่โดน ชื่อของท่านคือสัญลักษณ์แห่งคำว่า อาจารย์ใหญ่สายเหนียว อันดับที่ 2 หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ รุ่นสร้างบารมี รุ่นเจริญพรคือที่สุดแห่งพลังแห่งยุค หลวงพ่อคูณเสกพระด้วยจิตแน่วแน่ มีเรื่องเล่าว่าท่านนั่งหลับตาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่พลังจิตเต็มโบสถ์จนเทียนดับเอง พระของท่านเหนียวจริง แต่ยังให้โชคลาภมหาศาลอีกด้วย อันดับที่1หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ ตำนานอมตะของคำว่า เหยียบทะเลจืด พระหลวงพ่อทวดขึ้นชื่อเรื่องแคล้วคลาดมากที่สุดในประเทศ รถคว่ำไฟไหม้ยิงไม่เข้า มีแต่เรื่องรอดทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แค่มีหลวงพ่อทวดอยู่ใกล้หลายคนบอกว่า รอดเหมือนมีคนคุ้มครองอยู่ข้างตัว10 อันดับนี้ไม่ได้แค่เรื่องขลังหรือมูลค่า แต่คือความศรัทธาที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนศรัทธาที่ว่า ความดี ความเชื่อ และจิตที่มั่น จะสร้างเกราะคุ้มภัยให้เราได้ แม้ไม่ต้องยกมือไหว้ใคร